สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกุลพล Official นะคะ ช่วงดึกช่วงแลงช่วง
สามขวดนะครับ
สวัสดีช่อง
มื้อนี้เมาเลยพี่น้องเอ้ย เมาเลย ได้บอกไว้เกินเมาเลย สะดาเบิดเลย
อันนี้ 50
ว่านี่มันอยู่ในนี่
นี่อะไรเนี่ย
นี่ไม้เท่าไหร่
เอาผักของผมหลายๆ ด้วย
เอา ขยะกี่ผักปะนั่น คือบอกเสือกลามคอเจ้าของลงค่าหญ้าหะนะ
ห่วย
ห่วยจะได้ห่วยอยู่หัวเฮือน
เอาผักเยอะๆ เอาอันที่สามนะครับ เอาบักแตงกับ มันมีแต่บักแตงใช่ไหม
แม่น มีแต่บักแตง
มะเขือ มะเขือก็มีอยู่ มะเขือคืน
นี่บักแตงก็แตงกวา
มะเขือคืนเอาบ่
แตงก็แตงกวา
อุ้ย บ่แม่น มันถ่ายเวทีบ่ได้
หน้าให้เหลืออยู่ เพิ่งเสร็จหน้าแล้ว
บ่เป็นหยัง สวยอยู่แล้ว เท่าไหร่เจ๊ เออ
โอ้ย เป็นระบายเขา
เอานะแม่ ใบขาวเก่าตัว
สวัสดีครับแม่
66
ชื่อ
เอาเก้าอี้ เอากระเป๋าออกเอา ครบบ่
66 ขวด
แดนเซอร์มี 70 คนซื้อ 66 จังได๋วะ ไปใส่ ไปโหลดบ่นำเด้อ อีข้าน ขอบคุณน้องเจนะครับ วันนี้มาช่วย ทันเบิดคู่ปี ทันเบิดปี แล้วมาถามก็บอก 80 เออ หามือ เบิดไปลูกศิษย์นะ บ่ถามมึงซื้อนะ บ่ได้สิเหมาดอก บ่มีเงินเศษ ใช่ไหมที่รัก หอมแก้มหน่อย
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ซอกุ้งค่ะ
หอมแก้มแน่
ซอกุ้งจองนะคะ
โอ้ย คันถืกเลขคือเขาบ่ว่าดอก ถืกหลายๆ นะ มันบ่ถืกสี่ตัว มันถืกสามตัวนี่แหม 701 นี่ มันบ่ออกมา 4701 นี่มึง
เจ้าบอกว่าหนึ่งมาอีหลีนะ เห็นบ่
หนึ่งก็มา ศูนย์ก็มา ก็บอกนะ
มื้อเช้าแล้ว
ข้อยก็บอกทั้งหนึ่งทั้งศูนย์ไหม
แต่หนูว่าสิเล่นอยู่ดิหนู
รูดหนึ่งรูดศูนย์ไปเลย ยังบอกมื้อเช้านี่รูดไปเลย คนมั่นใจคือมั่นใจ แต่ข้อยว่าข้อยมั่นใจหนึ่ง แต่ได้ก็มีหนึ่ง
คันรูด รูดได้อีหลีเหรอ
รูดก็ได้ 300-400 ก็พอได้ไหม
เดี๋ยว อย่าฟ้าว
รีบเหรอ รีบเหรอ เออ รีบก็รีบ บ่ได้ว่าหยัง รีบก็ครับ รีบก็รีบ
แม่
ครบยัง ครบยัง เออ ครบแล้วก็เอาไป
คือนี่มาลาดน้ำจิ้ม
คนละจ่อลายเนาะ
จอหลายอยู่ใส่
คนละสีเหลืองมาบๆเนาะ
ว้ายกูยันหน้าแดงหน้าดำมันตัวถือไฟจอเข้าไป
มาห้องตึงกับภูกระดึง
คนไป เป็นซ้ายแบบนี้
ครับผม
เป็นทรายวะครับผม
อันนี้เด็กวงไหน
ไหนนั่งกินข้าวเหรอ
เออ
บิ๊กบูมไงบิ๊กบูมมาแต่อุบลไง
เอาโอมาวงสองมาเหรอ
ใช่
อันนี้พี่มานะน้องมานะที่จะอยู่วงสองกับเราพระเอกไงมาอยู่บักลาได้ถ้วยไปลูกมาไม่บอก
อันว่าเป็นพระเอกก็ตลกก็แม่
ตลกเออมาไม่บอกลูก มาไม่บอก เอาถ้วยมามา ไทยอยู่ไทยอยู่ แต่ไทยทั้งหมดไทยแถวของลูก
อยากหากได้เมาเหล้า อยากหากเมาเหล้า เอา เขามาคนละบ้านบ่นะ สี่คนเขามาคนละบ้านบ่ บ่ได้มาน้ำกันบ่สี่คนนะ
มาเลยนะทุกคน มา ช้า 5 6 7 8ไป1 2 3 4โอเคลอง ลองลูก6 7 8
เป็นเลิกเลิกสูงสูงเนาะ
ใหญ่ ใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มาก
ก็มีอะไร
ใหญ่มาก แต่ฉากวงสองสวย ฉากวงสองมันเป็น5มิติ ไม่ใช่4มิตินะเป็น5มิติ
พี่จะตื่นใจตามประเภทสองเนาะ
ถึกใจเด็กน้อย
มันเป็นไรแบบ
ถึกใจเด็กน้อย มีสิงสาสวรรค์ แบบสิงสาแท้ๆขึ้นตั้งแล้วก็หมุนริ้ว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 เลย
แพ้ แพ้
ตรวจงานดูงานไปเบิ้งลูกสิ้นไป เบิ้งลูกสิ้นเจ้าของสร้างลูกสิ้นไปนั่น
5 6 7 8
200ค่ะ จ่ายเผื่อไว้พรุ่งนี้
มันมีเอียง
ปึ๊บ
บ่อยากกินข้าวเซเว่น
ปึ๊บ เท้าชิดมือชิด โอเค
ร้านนี้ก็มีขายข้าวคือกัน ข้าวไข่เจียว เออ
เอามาขายไข่เจียวดี
บ่ นอนหลับแล้วตื่นขึ้นมา โอ้ ข้าวไข่เจียวนะ
นะ
<laughs> ประมาณว่าฝัน
เอาเหรอ
อันนี้ผัวแม่อนาคต
ให้ติ๊บอะค่ะ
เอาไว้นี่ล่ะ มื้อจะมาเอาใหม่
หก เจ็ด
โอ้ย ยาก ถืกขาด ถืกก็ขวดเหล้าขวดเดียวอยู่
อยู่เลยค่ะ
ถืกก็เหล้าเงินเดือนออกอยู่
ตึ๊ดตึ๊ดแปะ
บ่ บ่ พอแล้ว พอแล้ว บ่เอา บ่เหยียบย่ำคนเฮา เราไม่เหยียบย่ำคนลงตมหรอก
สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด
ก็จะได้ยินเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ
อะไร
นับ
หลับ
หลับ
พี่นอนบางตี 4 เก็บของเก็บหยังแล้ว เคลียร์หยังแล้ว ตี 3 ตี 4 แล้วแต่มื้อ พอเลิกเที่ยงคืนก็ตี 3 จังซี้ มันตี 1 กับตี 4
ตื่น
ตื่น 9 โมง 8 โมงครึ่ง 9 โมงต้องลุกมาแล้ว
นอนอิ่ม
บ่อิ่มก็ต้อง อย่างที่เห็น ก็ต้องลุก ถ้ามีงานเนี่ย สมมุติว่า อย่างมื้อนี้มีงานบ่
งานเออเนาะ
คือจั่งมื้อนี้มีงานถ่ายโปสเตอร์ ต้องออกมาเตรียมของเตรียมหยัง บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยากได้หยังแน่ เฮาต้องเตรียมเจ้าของสแตนด์บายไปก่อน จักสิใช้ยามใด โอเคพี่น้อง ไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวน้องไปหาอะไรทานก่อน ทานให้แล้วเด้อ นี่เด้อ ทานให้แล้ว ไผสิเลี้ยงกะเชิญนะ มีแม่นฤบลจะเลี้ยงลูกชิ้นอยู่ แต่รอให้เข้ามาซ้อมก่อน
โอเค
ไม่ ส่วนคะแนนน่ะแม่โอนเข้ามาให้แล้ว
อุ๊ย น่ารัก
แม่ไม่เคยเสี่ยงดวง แม่เสี่ยงดวง 31 <laughs> แม่ก็เลยโอเค พอได้นิดหน่อยก็โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะครับคุณแม่ <laughs> นั่นล่ะ ตามนั้นนะคะ โอเค บ๊ายบาย see you next time.